สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องเฮ็ดเขียดอิโม่เแดดเดียวเนาะค่ะเนาะเขียดของเฮาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อล้างทำความสะอาดให้สะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีเกลือผงชูรสแล้วก็รสดีเนาะค่ะเนาะแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพอล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอามาหมักกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าบัดนี้ไปเริ่มทำการหมักกันเลยค่ะเฮากะสิเอาเขียดที่เฮาล้างสะเด็ดน้ำไว้ลงใส่ในชามแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันเด้อค่ะเด้อสิเอาไปอ่อมก็แซ่บเด้อค่ะเด้อหรือว่าต้มส้มก็แซ่บจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่นุ่นสิเฮ็ดเป็นเขียดอิโม่เแดดเดียวค่ะพี่น้องจ๋าปรุงกันเลยค่ะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะแล้วก็รสดีแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ใส่หยังหลายเด้อค่ะเด้อใส่แค่3อย่างค่ะเกลือผงชูรสรสดีค่ะพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแบบนี้แล้วเฮาก็ใส่มือค่ะ ขยำหรือว่าซาวให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า ซาวแบบนี้เลยพี่น้องจ๋าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็สินำไปตากไปเรียงเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แซ่บนัวก็อยู่กับที่เฮามักเด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮาเฮ็ดใส่เกลือหลายก็เค็มเด้อค่ะแต่ว่าเฮาก็กะเอาค่ะว่าเขียดประมาณนี้สิใส่เครื่องเท่าใดเนาะค่ะเนาะ หมักเรียบร้อยแล้วก็สิมานำตากเลยค่ะยายใส่กระด้งแบบนี้เลยค่ะจับหัวจับขาเนาะค่ะเนาะยืดออกแบบนี้เนาะค่ะเนาะเวลามันแห้งมันจังงามค่ะพี่น้องจ๋านี่ ตากแบบนี้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีกระด้งก็ตากใส่ไอ้ผ้าขาวเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่น้องวุ้นมีกระด้งค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็สิคัดไอ้ดงนี้สิเอาตัวใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขียดมันก็มีหลายไซส์ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องจ๋านี่ จัดเรียง เป็นแถวแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าเด้อของไอ้การเอาเขียดมาเฮ็ดไอ้ เขียดอิโม่เแดดเดียวนะคะเนาะนี่ตากไปเรื่อยๆจนหมดนะคะเรียงใส่แบบนี้เวลาตากจับหัวจับขายืดออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จัดเรียงแบบนี้เลยค่ะจนเต็มกระด้งของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็สิแห้งไวอยู่ดอกค่ะมื้อนี้เพราะว่ามันแดดดีแดดจ้า เราต้องคอยเบิ่งนำนะคะเด้อถ้าแห้งหลายเวลาไปทอดมันก็มุ่นพี่น้อง นี่ค่ะ เรียงไปจนหมดเขียดนะคะน่าจะได้2ดงอยู่ค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นซื้อมาไอ้โลหนึ่ง เท่าไรล่ะ300ที่พี่น้องเพิ่นเอานำแม่น้องวุ้น280 บาทเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เรียงจนเต็มดงแบบนี้ก็สิได้แบบนี้ค่ะอีกดงหนึ่งแม่น้องวุ้นบ่เรียงให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะบัดนี้เราก็สินำไปตากเลยค่ะได้2ดงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ จัดเรียงแบบนี้ค่ะดงนี้สิเป็นไส้ใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเอาไปตากกันเลยจ้า ตากเทิงไอ้ดาดฟ้าเฮาเลยค่ะเทิงระเบียงเฮาเลยเนาะค่ะเนาะนี่แดดดีขนาดจ้ามื้อนี้จักมาเบิ่งตอนที่มันแห้งดีสิเป็นจั่งใดค่ะ ตากไว้หนึ่งแดดนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้านี่แห้งดีแล้วจ้าพี่น้องจ้าตกมาบ่าย2บ่าย3แดดแห้งตอนนี้ประมาณ3 โมงแม่น้องวุ้นก็ขึ้นมาเก็บแล้วเด้อค่ะ ก็สิออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้าแห้งดีคัก ก็สิเอาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เวลาทอดก็สิกรอบๆพอดีเลยค่ะได้2ดงเด้อจ้าพี่น้องจ้าดงหนึ่งจะใส่เล็กๆอีกอันนึงก็ตัวใหญ่เติบ ไปค่ะนี่ตากแดดมาแล้วเราก็สิมาเก็บค่ะ เก็บออกจากกระด้งใส่ถุงยางไปแช่ตู้เย็นเวลาเราสิกินเราก็จั่งเอาไปทอดกินกับส้มตำตำบักแตงกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าตำส้มตำเรานี่แหละค่ะ
โอ้ยอย่าสว่าเถาะ จักเหม็นไสดอกแห้งดีกะด้อ
1 กิโลก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันขั้นตอนเฮ็ดมันบ่ยากดอกค่ะมันสิยากตอนเรามาเรียงใส่กระด้งนี่ล่ะค่ะต้องจับทีละโตทีละโต มีกี่ร้อยตัวก็จับ จำนวนครั้งส่ำนั้นเลยค่ะ100 ตัวก็จับ100เที่ยละพี่น้องจ้า นี่ค่ะก็สิได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นการถนอมอาหารเด้อค่ะเด้อถ้ามีเขียด แบบเราไปหาอยู่หากินได้มาหลายเราอยากถนอมอาหารไว้ถ้าเฮ็ดกินโดนๆก็เฮ็ดวิธีนี้ได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าเบื่อแกงเบื่ออ่อมเบื่อต้มแล้ว ก็ ตากแดดเดียวไว้ถ้ากินได้หลายมื้อยามอยากเราจั่งออกมาทอดจ้ะ นี่ค่ะแม่นูนก็เก็บ ใส่ก็เรียบร้อยแล้วก็นี่ก็สิได้ออกมาแบบนี้บัดนี้ก็ใส่ถุงยางแบบนี้เลยค่ะนี่แห้งดีตะนายพี่น้อง นี่ค่ะใส่ถุงยางมัดปากแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะนี่1 กิโลนะคะนี่เบาดีดีพี่น้องจ๋า นี่ ได้หลายเติบค่ะพี่น้อง นี่ก็สิได้แบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินนานๆ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า